เย็ดเคกู20มาว่าเพื่อน เอาเรื่องจัดเอ้ยแล้วกู25คันเฮ้ย3,700ไอ้เหี้ย เฮ้ย
Yeah คำเตือน motherfucker 18 ปีขึ้นไปเปร่า รายการนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาหลากหลายมากมายที่มันหยาบคายนั่นก็หยาบคายนี่ก็หยาบคายแล้วมาเตือนคุณก่อนที่จะดูอย่างน้อยถ้ามันดูถ้าไม่เห็นมันเป็นแบบเนี้ยมันพูดแบบเนี้ยก็จะได้เข้าใจเนื้อหาข้างในส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบเนี้ยไม่ได้ทำมาเพื่อเหมาะสมกับคนตัวเล็กๆไอ้ที่มันเด็กๆไอ้ที่มันยังเล็กไอ้ที่มันยังไม่เข้าใจเลยว่าอะไรอะไรมันเป็นยังไงตัดสินด้วยตัวเองยังไม่ได้ทางรายการจึงขอว่าให้ผู้ปกครองมาช่วยเช็ค
อ่ะก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้ก็ได้เข้ามาอยู่ในหน้าเกมสงกรานต์ค่ายpg กันอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้ทุน200 บาทนะครับ แวะมาสาดน้ำกันหน่อยดีฟ้าละกันนะครับผมนะถึงแม้ว่าจะเลยช่วงเทศกาลสงกรานต์ไปแล้วก็ตามนะฮะ ขึ้นเดือนใหม่ไปแล้วนะ มา สาดน้ำอยู่เดือนที่แล้วเลยนะนี่เดือน5แล้วไม่ยังสาดไม่หยุดกันอีกอ่ะ มา เดี๋ยวก็รู้ว่าหยุดหรือไม่หยุด เดี๋ยว โอ้โหชัดเลยชัดเลย เชื่อไหมเพื่อนๆผมกดอีก6ทียังไงก็หมดนะฮะเมื่อกี้นะ bet ถ้ามันเป็น bet 10 บาทนะฮะ เลยต้องขออนุญาตลด bet มาหน่อยละกัน เดี๋ยวจะไม่ไหวเอานี่ขนาด bet 5 บาทยังแทบจะไม่ไหวเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยฮัลโหลคูณ8ไปเลย เหยียดแค่ ตึงจัด คูณ15ไปเลยเหยียดแค่โอ้โหดอกนี้150 บาทเฮ้ยแว่นก็มาไอ้เชี่ยไอ้แว่นโอ้โห มา แล้วมันไหล ไหลโคตรดี เฮ้ย โบ๊ะบะเลยว่ะเพื่อน โบ๊ะบะเลยว่ะเพื่อนโอ้โห สุดยอด สุดยอด สุดยอด
ต้องอย่างนั้น
ต้องอย่างนั้น เชี่ยมีเอฟเฟกต์อย่างนี้ด้วยวะ <laughs>
เย้
วู้ฮู
สุดๆไป้เลย
สุดๆไปเลย <laughs> ไอ้ยังกูชอบว่ะนี่เป็นฟีเจอร์ใหม่ของค่ายpg เหรอเนี่ย ผมว่า work นะทำแบบนี้ก็ work เหมือนกันนะ เกมมันแบบมันดูน่าเล่นดีอ่ะเพื่อนๆนะฮะ มันมีเสียงคนพูดด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะ ด้วยความที่แบบว่าเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนะฮะแดกได้แดกเอา <laughs> หยอกเล่นครับผมนะก็ดู <laughs> นะฮะบทจะแตกเนี่ยคือเขาก็แตกดีเหมือนกันนะค่ายpg เนี่ยนะแล้วบทจะแดกก็แดกไม่หยุดเลย <laughs> มา สวย และ สวยแถว2เจมาไหนเจลงมาแถว2อ้าวไอ้เหี้ยไม่ใช่เว้ย ไม่ได้นัดเอาไว้นะฮะ จะลงมาได้ไง มา โอ้โห6 บาท สวย ดอกนี้สิ ไปต่อครับผมคุณลง โอ้โหเชี่ยเงียบจัด บอกเลยว่าเงียบจัด มากดเบส30ก็ได้ มาเปิดโบไปให้สุดแล้วอยู่ที่คำว่าหมดนะคนดู สวย เข้ามาแล้วเพื่อน10มาอ้าวสวย คูณ4ไป แม่ ใจหายหมดนะตอนแรกนะฮะกูนึกว่ากูจะแห้วซะแล้ว กูตุยได้เลยเนี่ยจริงๆอ่ะ มาตุยได้เลยนะ มา เคด้วยสวยคูณ18มาดิเย็ดเคเย็ดเค เย็ดเค เย็ดเคคูณ20มาว่าเพื่อน เอาเรื่องจัดเอ้ยแล้วคูณ25คันเฮ้ย3,700ไอ้เหี้ย เฮ้ยเอาตึงเลยไงคนดู สุดยอด
ต้องอย่างนั้น
ต้องอย่างนั้น แหมเสียงมันจะเข้มไปไหนเนี่ยเพื่อน ใครเป็นคนเอาเสียง
เย้
วู้ฮู้
สุดๆไปเลย
สุดๆไปเลย พอๆกันเลยทั้งชายทั้งหญิงเฮ้ยเกมเนี้ยเฮ้ย 4,987 บาทจุด50 สตางค์นะครับผมนะคนดูจ๋าโอ้โห มาต้องให้โมโหไอ้บ้าเลยนะฮะ เกือบหมดแล้วนะฮะคนดูจ๋าไม่แนะนำให้ไปเล่นตามนะฮะหมดได้เลยนะคนดูแต่โทษทีว่ากูไม่หมด <laughs> ไปเวคิงซะแล้วคนดูจ๋าอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผมนะส่วนเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับผมนะก็อย่าลืมคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างมาได้เลยนะครับยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ